พระศาสดาจึงวางหลักธรรมไว้ให้เราทั้งหลายพยากรณ์ตนเอง หลักธรรมตรงนี้ ถึงแม้จะ มีความสำคัญผิด ก็ไม่เสียหาย เพราะเป็นหลักธรรมที่ถึงแม้สำคัญผิดก็ยังเกิดประโยชน์ เพราะหลักธรรมที่พยากรณ์โสดาบันนั้น ชี้ไปที่การต้องรู้หลัก ธรรมะ การต้องมีศีลบริบูรณ์ศีลห้า การต้องมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ โยมสำคัญผิดว่าตัวเราเองเป็นโสดาบัน แสดงว่าโยมเชื่อว่าฉันเป็นโสดาบันโยมต้องมีคุณธรรมของโสดาบันที่โยมใช้ตัดสิน คือโยมต้องมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ดังนั้นบันไดที่โยมไม่มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โยมก็เริ่มรู้ตัวเอง หรือว่าถ้าโยมอยากเป็นมากโยมก็ต้องบอกฉันจะต้องไม่ ไม่ผิดไปจากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะ ประโยชน์เกิดไหมเกิด โยมรู้ว่าคุณธรรมอย่างหนึ่งคือศีลห้าที่บริบูรณ์ จะมีแก่โสดาบันดังนั้นถ้าโยมเข้าใจผิดว่าเราเป็นโสดาบันโยมจะต้องผิดศีลห้าไม่ได้ ประโยชน์เกิดไหมเกิดอีกสำคัญผิดก็ยังเกิดประโยชน์ เห็นนะ ดังนั้นไม่ต้องกลัวว่า พระพุทธเจ้าวาง หลักธรรมไว้แล้ว กลัวคนจะสำคัญผิด สำคัญผิดไปเลย ยิ่งสำคัญผิดมากยิ่งดี นะโลกยิ่งสงบ ศีลห้าทุกคนจะบริบูรณ์หมดเลย ทุกคนจะมั่นคงในพระรัตนตรัยหมดเลย การฆ่าจะไม่มี เพราะกลัวไม่ได้เป็นโสดาบัน ใช่ไหม การขโมยจะไม่มีเพราะกลัวไม่ได้เป็นโสดาบัน ใช่ไหม แค่นี้สังคมสงบแล้ว นะอืมเอาแค่สองข้อนี้สงบมากแล้วเนี่ย นะ อืม ดังนั้นพระศาสดาเนี่ยมีภูมิปัญญาแยบคายลึกซึ้ง หลักเกณฑ์ในการพยากรณ์แบบหลวมๆแล้วทำให้เกิดผลเสียต่อการสำคัญผิดจะไม่มีเลย